สวัสดีครับวันนี้พามาติดตามรถดัดแปลงเพิ่นเปลี่ยนใส่เครื่องรถเบียร์ใส่เครื่องรถมอเตอร์ไซค์จากรถไฟฟ้า เพิ่นเฮ็ดได้บ่ครับเบิ่งเอาผลงานเพิ่นสิประมาณนี้แหละครับ นี่ครับรถคันหนึ่งมาเหรอครับเวฟคันหนึ่งนี่ อันนี้อะไรขายได้ครับชิ้นๆนี่ กาบครบครับชุดสีเต็มครับ โค้งก็ดีครับ ม้างออกครับ นี่ครับ ล้ออะไรมีหมดครับ ม้างเอาแค่เคียงครับขาสร้างเอาง่าเขาเอิ้น แล้ว
ใกล้ได้ขี่แล้วใกล้ได้ขี่แล้ว แล้วว่าที่ใดเนาะ
เครื่องสตาร์ทติดไปนี่
ไอ้เจ๊ก็มึง บ่เห็น แต่เหล่งบ่ถึงบ่
นี่น่ะพาที่รอมบ้านนะ
แต่เฮ็ดปลายท่อลงพื้นเนาะ แต่ว่าท่อนี่มันดังเงียบเด้นี่
แม่นบ่ มันอาบเครื่องเลย
น่ะ มาใส่กินอีก ไม่เนี่ย
เบิ่งแท่นเครื่อง เบิ่งขาสตาร์ท
อย่ามือดิ อย่ามือดิ
เหยียบมือแบบไหน
เนื้อเขา
เอาบ่ได้เหยียบเกียร์ตีนเด็ก
บ่
โอ๊ยมันก็สินี่ตัวเนาะ
มันเหยียบบ่ได้ตัวเนาะเจะเห็นบ่พุ่น
มันไปเหยียบตรงไหนเนาะไปเหยียบข้างหน้าเที่ยงครับ
เหยียบ
เนื้อหลังเขาดีแล้ว
เนี่ยเต้นเต้น
มือหนึ่งจับขางหนึ่งมือหนึ่งหันนี่นี่ยังสี่เด็
อ้าวไม่ได้เขาไว้ตลอดเลยล่ะ
หนูไหนเนาะมัน โอ้
เดี๋ยวตาเหล่งขาเหล่งว่าสั่นบ่
ดูดสดดิ
หืม
ดูใจดูดสดดิ
ปวดปวดเลย
นี่ว่าดูดคายของ
ว่านั่งพอดีแล้วเขาเกียร์ เกียร์มันสั่นหน่อย
น้าเอามากินแขวมาระบาดนะ อยู่ในกระเป๋าแม่
เนี่ยมาค่าเกี่ยวเลย
เอาไปบ่
เนี่ยชุดตัวเดี๋ยวมันยาก
เดี๋ยวพาติดตามคลิปต่อไปครับเป็นแบบใด
เนี่ย
ครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับนี่ ถังน้ำมัน ใช่เหรอจากตอนนั้นนะ น้ำมันบูดเดี๋ยวกินเนี่ย
แม่ครับ
เฮ้ยกุญแจปิดได้ทำ เอาเครื่องก็ดีแท้ เออ
เอาเสียได้เบิ่งอะไรหอบมันตัวกูเกียงห่างเนาะอะไร
สตาร์ทที่ว่าไง
อะไรหอบพร้อม
เรียบร้อยเลยครับคันนี้พร้อมออกเลยครับเดี๋ยวใส่สเตอร์
ไล่หัวพร้อมดิ
เดี๋ยวสตาร์ทโชว์
คือเกียร์คือ
สม ฮะ
อย่าง
อหย่าง
มึงไม่เห็นอย่าง
เราเห็ดไหม แม่มอใส่คันหนึ่งไหมเรามาออกเห็ดเอาเกียร์เกียร์ใส่คันนี้ไหม
3,000ฮัลโหล
เนาะดำลง
อัน
ติดบ่เนี่ย
สันไฟมีคนออกไป
อ๋อใส่สเตอร์ไปพอเรียนต้น
ฮะ ผู้ใดสิไปเดี๋ยว
ครับจัดส่งเรียบร้อยนะครับ
ร้านเสียบอกว่า
เบิ้ง
ร้านเสียบอก
เบิ้ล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  ฟังเสียงนะฮะ ครับยกดำยกดำ <laughs> ยกดำมือ
เขาคือตัวขาพอดี เพื่อนอะไรให้ตายอยู่ น้ำเขียวมีเด้
บัดนี้เขาเกียร์ขอเกียร์นี่มันมาใส่นี่บ่
คุณเด็กเกียร์เดี๋ยวมือเกียร์เพิ่นน่ะ
มันใส่โซ่ยาวนี่
ไม่ใช่โซ่นี่แปลของมันนี่
คันนี้มันไม่ได้แห้งมากินของนะก็ยกรอบเออนี่
ยกเลยยกเลยแห้งอีหลี
เรามันอยู่กันแค่หน้ารอน้อยติด
เนี่ยพ่อได้ไปที่นี่แบบ เท่มากเลย
ขี่ปีใหม่
ไม่คอยขึ้นมาไม่ใช่ข้างหลังนั่นกุ้ง กูมีเขาเกี่ยวถึงย้อนครับ เขาสิแม่กูอยู่
เนี่ยพ่อผมนั่งพี่ มันบน อันนี้เห็นช่วงเลี่ยงเห็นช่วงเลี่ยงขึ้นแต่แก้งอยู่ เต็ม ที่ทำส้นเลี่ยงเลย
ปีนี้กูจ้างเราบ่ได้ขี้
โบยบินแล้วครับ
ล้อม
โบยบินแล้วครับ
อันนี้ก็เปิด
จะลากสายอย่างมัน สายอหยังอยู่ข้างใต้ โอ้เติมน้ำมันเคียงของควรออกแล้ววะ ง่ายแค่นี้เนาะ พี่ได้ไปน้องคนละ นั่นล่ะเจียมือเจียมือ เขาเกียร์เขาเกียร์เขาเกียร์โชว์ นี่
แข็งว่ะมัน
ไงเก็บไปให้พ้อง
ไม่บ่สีพอดีว่าอยู่ บ่สี
เออมันค่อยดีกันดีลงได้ ใส่ซับปิงอ่ะ เราดัดแปลงนี่เนาะจากคลิปแรกคลิปสุดท้าย
ตัวนี้บ่ ดึงบ่ดีปานใดว่ะเกี่ยวกับรถดีว่ะ
มันบิดอยู่นั่น
มันบิดอยู่
โชคหนามเด้งบ่ มันออกคนหนักเลยเด้งกันเนาะ <laughs> ดับกลางอากาศดับกลางอากาศพี่น้อง
น้ำมันเบิดเลยเนี่ยโอ้ยเกือบมัน โอ้น้ำมันเบิดเด้อ
สายยังรุดนั่นสายยังนั่นสินั่น ทีไหมทางสูไหม สายยัง โอ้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 